วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงยุติธรรมเปรูแถลงการว่านายอเลฮันโดร โตเลโด อดีตประธานาธิบดีเปรู เดินทางจากสหรัฐกลับมายังกรุงลิมาประเทศเปรู เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และศาลมีคำสั่งพิพากษาให้คุมขังอดีตผู้นำวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในเรือนจำบาบาดิโย เป็นเวลา สิบแปด เดือน ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการไต่สวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการฟอกเงินและการคอร์รัปชัน โดยอัยการของเปรูกล่าวหาว่าในช่วงการดำรงตำแหน่งของนายโตเลโดระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการรับสินบนมูลค่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท จากบริษัทก่อสร้างข้ามชาติยักษ์ใหญ่ของลาตินอเมริกา และมีสำนักงานใหญ่อยู่ในบราซิล เพื่อให้ได้รับสัมปทานโครงการก่อสร้างทางด่วนสายหนึ่งในเปรู แต่หลังจากหมดวาระได้ไม่นาน นายโตเลโดได้เดินทางไปยังสหรัฐ โดยในเวลานั้นได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัยหลายแห่งด้วย จนกระทั่งรัฐบาลเปรูประกาศว่านายโตเลโดมีสถานะเป็นผู้ร้ายหนีคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการขอให้รัฐบาลวอชิงตันส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ซึ่งอดีตผู้นำเปรูถูกจับกุมตัวได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้เรือนจำดังกล่าวเป็นสถานที่เดียวกันกับนายอันเบโต ฟูจิโมริ และนายเปโดร กัสติโย ซึ่งทั้งสองเป็นอดีตผู้นำเปรู ขณะที่ทนายความของนายโตเลโดกล่าวว่าจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีการพิจารณาอนุญาตให้เป็นการกักบริเวณที่บ้านแทน เนื่องจากลูกความมีปัญหาด้านสุขภาพ